ถ้าไม่ไปสิงคโปร์ก็เป็นแฟนผมตั้งแต่อายุ21อะตอนนั้นนะ
ไม่ตอนนั้นไม่ชอบนิกกี้เลยจริง
ทำไมอะ
ไม่ชอบเลยอ่ะเอาพูดตรงนี่ไม่เคยบอกใครบอกในรายการนี้ครั้งแรกไม่เคยบอกนิกกี้ด้วยไม่ชอบรู้สึกผู้ชายคนนี้แบบขี้เก๊กแล้วดูหน้าหม้อมากขี้เก๊กแล้วดูหน้าหม้อมากซึ่งแบบนึกว่าปัจจุบันหายหน้าหม้อแล้วก็ยังหม้ออยู่อันนี้เข้าใจผิด
เพราะอะไร
แต่คือตอนนั้นไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบ
อีกแล้วกูโดนด่าอีกแล้ว
อ้าวจริงๆนี่คือความรู้สึกของตอนนั้นที่ไปสิงคโปร์โดยที่ไม่มีใยดีเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่หน้าหม้อมากๆเดี๋ยวกลัวเจออย่างอื่น
เธอเปิดเกตอีก ฉันมีให้เธอแล้วของขวัญเฮ้ยยิ้มดีใจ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 ดูหน้าดีใจแล้ว
เดี๋ยวนะเราจะต้องดูก่อนว่าเราอยู่เพชรบุรีเรา
ไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์มแล้ว
ไม่เราต้องมันอยู่เพชรบุรีเลย
อยากเปิดใจจะขาดแล้วรู้นิสัยเธอ
ไม่เอาเดียกลัวเดียกลัว
กลัวอะไร
แกล้งเดียเดี๋ยวเอา
เปิดมาเป็นไอ้นี่
จิ้งจกปลอมไม่เอา
ตุ๊กแก ตุ๊กแก แล้วผมมีของขวัญให้คุณแล้วเดี๋ยวมืดแล้วมันไม่ได้ถ่ายแล้ว สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่channel Nickynachat นะครับ EP นี้จะเป็น EP พิเศษนะครับของ shareโลมานะครับวันนี้วันที่ 29 กุมภาพันธ์ครับผมจะเซอร์ไพรส์วันเกิดเดียย้อนหลังนะครับเพราะว่าวันเกิดของเดียในวันที่ 25 กุมภาแล้วผมถ่ายหนังอยู่ที่เชียงใหม่ใช่ไหมครับ 29 กุมภาพันธ์ครับผมจะหลอกเซอร์ไพรส์วันเกิดเดียครับโดยจะบอกว่าเดียเนี่ยจะเป็นแขกใน shareโลมานะครับโดยที่เดียไม่รู้ว่าผมเนี่ยเตรียมทุกอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับเริ่มต้นที่เค้กแล้วกัน เค้กนี่ผมสั่งมาแล้วเป็นเค้กครับเป็นเค้กมะยงชิดนะครับที่เดียชอบมากนะครับผมก็สั่งให้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวจะให้บัฟเพื่อนผมเนี่ยเอาเค้กไปแอบไว้ที่ร้าน omakase นะครับแล้วก็จองร้านมาแล้วนะครับ omakase วันนี้นะครับ3ที่นะครับของนิกกี้กับของเดียเนี่ยเขาให้ฟรีครับแล้วก็ของบัฟเนี่ยก็ซื้อแยกมา1ที่นะครับแต่ว่าทางร้านก็ลดให้นะครับพิเศษเลยคือวันนี้ของขวัญวันเกิดเดียครับเหมือนเดิมครับถ้าเกิดจำได้ปีที่แล้วผมให้เช็คเดียไป 100,000 บาทใช่ไหมครับ
ดูเท่าไหร่เท่าไหร่ขอดูหน่อย
เดี๋ยวมีคนวิ่งราวหยิบไป
ลบล้างทุกความผิดด้วยเงิน
ปีนี้ก็
เพิ่มขึ้น
เท่าเดิม เดี๋ยวก็ โอ้ย
งง งงหมดแล้ว
งงครับเที่ยวเยอะครับช่วงนี้เบอร์ครับเดี๋ยวจะไป เอาเช็คกันนะครับแล้วก็นี่โกบอยมาแล้วเดี๋ยวโกบอยมาติดกล้องให้ในshareโลมาโอเคเดี๋ยวไปหาโกบอยแล้วก็ไปเบิกเช็คให้เดียครับผม ได้แล้วนะครับเช็คนะครับ Happy Birthday นะจ๊ะแล้วเดี๋ยวผมจะเอาเช็คแอบไปในเก๊ะแล้วกันนะแล้วก็ให้เขาหยิบของมาจริงๆแล้วอ่ะสาเหตุที่ให้เงินนะครับเพราะว่าถ้าซื้อกระเป๋ามันแพงกว่า
เนี่ย
<laughs> จริงๆแล้วอ่ะผมอยากจะให้เป็นแบบว่าทุนทำมาหากินด้วยซ้ำผมก็อยากให้เขาแบบฝึกลองทำธุรกิจอะไรก็ได้แบบเล็กๆขายเสื้อผ้าขายอะไรก็ได้แต่นี่เขาเพิ่งไปโรงเรียนทำกาแฟ
อ๋อเป็นร้านกาแฟเหรอ
ก็ถือว่าอันนี้ก็เป็นทุนแบบไปเรียนก็ได้อะก็ขออย่างเดียวเหมือนเดิมครับ
ว่า
ขอกินเหล้า ดูตากูด้วยบ้าพี่ มึงเช็คตากูด้วยตอนนี้เมื่อวานทำงานหนักครับ6 วันแล้วเนี่ยเช้ายันค่ำทุกวันเลยแล้วเมื่อวานก็เป็นวันแรกที่แบบอยู่กรุงเทพอะไรเงี้ยก็เลยจัดเต็มไปเลย
ทำงาน
แดกเหล้า ไปครับเดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์เดียกัน
มาแล้ว
เอาละครับนี่คือการวางแผนนะครับตอนนี้บัฟนะครับผู้ร่วมอุดมการณ์ในการวางแผนนะครับก็จะเอาเค้กที่ผมสั่งมาเนี่ยไปรอไว้ที่ร้านซูชิอิจิสึนะครับเดี๋ยวจะรอบเนี่ย 5:30 ครับตอนนี้ 4:30 เดี๋ยวให้บัฟเนี่ยนั่งแท็กซี่เพื่อที่จะเอาเค้กไปแอบไว้ ในร้านก่อนนะครับแล้วก็นี่ครับของขวัญนะครับ Happy Birthday นะจ๊ะก็จะเอาแอบไว้ในเค้กก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะฟอร์มเป็นแบบว่าก่อนจะถึงเนี่ยให้เดียแบบหยิบของอะไรเงี้ยหยิบของให้หน่อยแล้วก็จะเจอของขวัญนะครับไม่รู้ว่าจะเซอร์ไพรส์เขาได้ไหมจริงๆเขาบอกว่าไม่ต้องให้เขาแล้วอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ให้ไม่ได้แต่ว่าสาเหตุที่ต้องให้เขาเนี่ยเพราะว่า YouTube เนี่ยบอกไว้เลยว่าที่มาไกลจนถึงทุกวันนี้เครดิตครึ่งนึงเลยอะก็เพราะเขานะ
แรกๆที่ช่องขึ้นมาก็พอเดียนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ไอ้เหี้ยขี้มูกอีกแล้วไอ้สัส
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วเห็นทุกคลิปเลย
โอเคเดี๋ยวมึงลงแท็กซี่นะบัฟนะ
เออเออ
เดี๋ยวเจอที่ร้าน
เออเจอที่ร้าน
ใกล้ถึงบ้านเดียแล้วนะครับวันนี้ก็จะมารับเขาช้าเลยเพราะเขาไม่รู้ไงว่าเราไปเอาเช็คให้เขามามาแล้วมารับเดียแล้วนัดร้าน omakase ไว้ตอน 5:30 โหนี่เป็นการกิน omakase กับเดีย ถ้าเกิดใครดู YouTube อ่ะคลิป2อ่ะอันนั้นน่ะเป็นแบบแทบจะเป็นครั้งแรกของการถ่าย YouTube เลยครับนั่นก็ไปกิน omakase กับเดียเหมือนกันนะครับเป็นการได้ไปกิน omakase กับเดียในรอบ2 ปีเนาะ โอเคเดี๋ยวรับเดียก่อน นี่คุณอยู่ในรายการที่ดังที่สุดของ YouTube ผมนะตอนนี้
อย่าเพิ่งได้ไหมอย่าเพิ่งถ่ายรอน้องลงก่อน
ถ่ายเลยผมถ่ายเลยไม่เป็นไรก็ถ่ายน้องน้องด้วยเลย
น้องเขาอาจจะไม่ได้อยากถ่ายลงก็ได้
ไม่น้องอยากถ่ายน้องเคยดู YouTube
ไม่น้องเขาอาจจะไม่ได้อยากถ่ายลง
พี่ไหม เคยไหมน้องเขาดูเห็นไหมล่ะนี่shareโลมานี่ FC บอกว่าให้ชวนคุณมาขึ้นรถ
อันนี้คือกล้องไหนเราต้องมองกล้องด้วยใช่ไหมเวลาพูดอะต้องมองปะ
นี่มองก็ได้ไม่มองก็ได้แล้วแต่คนก็จะดูคุณเป็นล้านนะคุณก็จะมองไม่มองก็ได้ คุณรู้สึกแก่หรือยังครับตอนนี้คุณอายุ31แล้วครับคุณเดียครับ
รู้สึกแก่มาตั้งแต่อายุ29แล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับตอนนี้เศรษฐกิจของแอร์โฮสเตสเป็นไงบ้างครับ
ยกคอเงียบ ก็ ผวนผันตามไวรัสถึงทันไหม
ทำไมตอนนี้พวกไฟบินอะไรมันน้อยลงมา
ใช่แล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้ทุกสายการบินนะคะ
เดียอยากเข้าจุฬาอยู่แล้วหรือว่าตอนอะไรอยู่เตรียมอะ
ใช่ดิก็เด็กเต็มทุกคนความฝันก็คืออยากเข้าจุฬานี่แหละเราก็
เนิร์ดมากเนิร์ดมากเธอ
ไม่เนิร์ดเราเป็นเด็กกิจกรรม
แต่กิจกรรมเหรอ
ใช่เป็นเด็กกิจกรรมเราเป็นเชียร์ลีดเดอร์
คุณเดียเนี่ยเป็นเชียร์ลีดเดอร์นะครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับปีไหนครับคุณเดียครับ
ค่ะ ปีเหรอโอ้ไม่รู้เขาเรียกนับกันเป็นรุ่นนะคะเป็นรุ่นที่66ปัจจุบันก็ปีล่าสุดเนี่ยรุ่นที่73แล้ว
โอ้
ห่างกันกี่อันบวกลบดิสิบเท่าไหร่
66กับ73เหรอ 67 68 69 70 71 72 73 7
เออ ไหน ไหนเป็นคนคิดเลขเร็วไม่ใช่เหรอทำไมวันนี้นับเลข
ก็ 7ไงเมื่อก่อนคิดไวไงเพราะว่าคำนวณบอลเลย
เออตอนนี้ช้าลงแล้วนิดนึง
บอลเตะไงก็เลยไวตอนนี้ช้าแล้วเพราะว่าเลิกเล่นมา2 ปีแล้ว เมื่อก่อนเวลาผมแบบว่าเล่นบอลอะไรเงี้ยถ้าเสียนะ
อืม
เดียจะแบบว่าร้องไห้แทนผมเลย
ปวดหัวทุกเรื่องเลยคบกับเธอปวดหัวมาก
เมื่อก่อนนะเวลาแบบว่า
ตายละว้ายตายแล้วหลุดออกไปได้ไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวปวดหัว
มันไม่ดีนะครับบอกกับทุกคนเลยนะตอนนี้นะที่ดูอยู่นะผมเชื่อว่ามีหลายคนนะติดการพนันนะแล้วอยากได้คืนนะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ
ไม่มีทางได้คืนหรอก
ไม่มีทางได้คืนเชื่อผมเถอะ
มันไม่ใช่เงินของเรา
มีแต่หมดกับหมดเชื่อผม
ถ้าเงินของเรามันก็จะมาจากการที่เราทำงานนะคือเงินของเรา
ใช่ครับ ไม่แต่ว่าคือยังไงคือความฝันเธอคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสเหรอ
จริงๆใช่มี
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอ่ะ
หลายคลิปก็แอบถามว่าทำไมเดี๋ยวถึงฝันอยากเป็นแอร์โฮสเตส
เพราะอะไร
ก็เดี๋ยวไปเที่ยวต่างประเทศมาแบบว่าคนเดียวเดี๋ยวไปต่างประเทศเดี๋ยวรู้สึกว่าการนั่งเครื่องบินมันเบื่อเราจะอยากไปเที่ยวเราจะได้เที่ยวบ่อยๆได้ยังไงแล้วที่เราได้เงินด้วยเราถึงไม่ทำอาชีพที่เราได้ไปเที่ยวแล้วเราได้เงินด้วยในทางเดียวกันก็คือแอร์โฮสเตส
จริงๆอะผมคุยกับเขาตั้งแต่เขาอายุเท่าไหร่นะ21 22 20
ก็ไม่ได้คุยแบบขนาดนั้น
คุยเคย FaceTime กันตอนเด็กอะตอน21อะตอนนั้นอะผมเล็งเขาอยู่คือถ้าเกิดแบบว่า
เล็งอยู่แล้วมีแฟนอยู่มาเล็งเลิงอ่ะตอนนั้นมีแฟนอยู่จะมาเล็งคนอื่นได้ยังไง
ถ้าไม่ไปสิงคโปร์ก็เป็นแฟนผมตั้งแต่อายุ21อะตอนนั้นอะ
ไม่ตอนนั้นไม่ชอบนิกกี้เลยจริง
ทำไมอะ
ไม่ชอบเลยอ่ะเอาพูดตรงนี่ไม่เคยบอกใครบอกในรายการนี้ครั้งแรกไม่เคยบอกนิกกี้ด้วยไม่ชอบรู้สึกผู้ชายคนนี้แบบขี้เก๊กแล้วดูหน้าหม้อมากขี้เก๊กแล้วดูหน้าหม้อมากซึ่งแบบนึกว่าปัจจุบันหายหน้าหม้อแล้วก็ยังหม้ออยู่อันนี้เข้าใจผิด
เพราะอะไร
แต่คือตอนนั้นไม่ชอบเลยรู้สึกว่าแบบ
อีกแล้วกูโดนด่าอีกแล้ว
อ้าวจริงๆนี่คือความรู้สึกของตอนนั้นที่ไปสิงคโปร์โดยที่ไม่มีใยดีเนี่ยเพราะว่ารู้สึกว่าเธอเป็นผู้ชายที่หน้าหม้อมากๆ
ผมไม่ส่งคุณเอาผมไม่ส่งคุณขึ้นเครื่องนะตอนคุณเด็กอะตอนคุณบินไป สิงคโปร์อะ ผมไม่ส่งที่สุวรรณภูมินะผมขับรถไปเพื่อไปเจอคุณแค่2 นาทีอะ
เธอบอกว่าเธอนั่งรถ Airport Link มาฉันจำได้ว่าความเกิดถ่ายรูปสองชึกแล้วก็แชะแล้วก็กลับก็รู้สึกว่าโอ้คนนี้
เออใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่
มันบ้าสาวจริงๆนะอย่างที่บอกเป็นคนบ้าสาวไง
บ้าสาว มันคือความบริสุทธิ์ใจนะ
ได้ แล้วปัจจุบันนะขอให้ไปส่งไม่นิกกี้เหนื่อยนิกกี้ต้องนอนแล้วบางที
ที่ผมไปตอนนั้นอะ เอาก็มีพี่โต้งให้พี่โต้งไปส่งนี่ตอนนั้นนะตอนเด็กนะตอนเด็กผมยังงานไม่ได้เยอะตอนนี้ทุกวันนี้ผมนอนน้อย
อ๋อโอเคทำไมถึงนอนน้อยตอบ
ทำงานครับ
งานเลิกกี่โมงตอบ
5 ทุ่มเที่ยงคืนครับ
แล้วบางทีทำไมนอนตี 4ตอบ
อ่านสคริปต์เพื่อที่จะทำการบ้านในการทำงานพรุ่งนี้ครับ
เฮ้ยแต่ว่าดูล่าสุดอ่ะ
คลิปอะไร
บอกว่าไม่อ่านสคริปต์นะเป็นคนไม่อ่านสคริปต์มันย้อนแย้งนะ
ไม่ถ้าหนังผมอ่านแต่ว่า6ฉากครับจานอะก็ไปอ่านเอาหน้าฉากเอา
ไม่อ่าน อ๋อสรุปที่นอนตี 4ตี 5เนี่ยคืออ่านสคริปต์อ๋อ
อ่านสคริปต์
โอเคเข้าใจแล้ว
คิดคอนเทนต์ YouTube เห็นไหมล่ะ
อ๋อ
shareโลมาเนี่ยผมคิดนะผมนั่งดูแบบรายการฝรั่งเยอะมากอะจนแบบว่าผมคิดออกมาได้เป็นshareโลมาคุณคิดคุณภาคภูมิใจกับผมไหมล่ะ
แต่เดียเป็นคนไม่ฮานะshareโลมาคือเวลาเห็นคนมาออกอะคือเขาฮากันหมดเลยอะหรือเขาก็แบบ
ใครหาหมดเลยบางคนก็ไม่หา
เขามี character หรือเขาก็เป็นคนดังอะแล้วเดียมาออกเดียก็จะไม่ค่อยได้อะไรมาก
คุณก็ได้ FC เขา คิดถึงคุณไงเขาอยากให้คุณมาออก
ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหมครับ FC เขาแบบว่าคิดถึงคุณเขาอยากให้คุณมาออกครับคุณเดียครับ
ก็ดีค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วปีนี้ได้ของขวัญวันเกิดจากใครมั่งแล้วมีเพื่อนมีอะไรให้ของขวัญไหม
โอ้ยไม่มีหรอกใครเขาจะมาให้เลิกเทศกาลให้ของกันแล้วเพื่อนๆอะ
แต่ฉันมีให้เธอนะของขวัญ
ไม่ต้องอวดแฟนคลับเลย
เธอเปิดเกตดิ
เดี๋ยวกลัวเจอยัง
ฉันมีให้เธอแล้วของขวัญเฮ้ยยิ้มดีใจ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 ดูนะดีใจแล้ว
เอาก็เวลาคนได้ของขวัญเราก็ต้องดีใจถูกปะ
ดีใจมาก
แต่ว่าบอกแล้วว่าไม่ต้องให้ไงเดี๋ยวนะเราจะต้องดูก่อนว่าเราอยู่เพชรบุรีเรา
ไม่ต้องฟอร์มไม่ต้องฟอร์มแล้ว
ไม่เราต้องมันอยู่เพชรบุรีเลย
อยากเปิดใจจะขาดแล้วรู้นิสัยเธอ
ไม่เอาเดียกลัวเดียกลัว
กลัวอะไร
แกล้งเดียเดี๋ยวเอา
เปิดมาเป็นนี่
จิ้งจกปลอมไม่
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
เร็วผมมีของขวัญให้คุณเร็วเดี๋ยวมืดแล้วมันไม่ได้ถ่ายแล้ว
ต้องถ่ายด้วยเหรอ
ถ่ายนี่ผมจะเอายอดวิว
มันเป็นซอง อ๋อ Happy Birthday นะจ๊ะ
โชว์ดิโชว์ให้ FC ดิ
ไม่โชว์
โชว์ก่อนนี่ Happy Birthday นะจ๊ะ
โอเคโชว์แค่นี้ Happy Birthday นะจ๊ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
นี่ โชว์สิดูดิ
ฮะ มันก็เหมือนปีที่แล้วอ่ะ
ดีใจดีใจยิ้มยิ้มแล้วผมไม่ซื้อเป็นของให้เพราะว่าพอแล้วนะแล้ววันนี้ห้ามไปซื้อกระเป๋าแล้วนะยิ้มดีใจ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 
ไม่ได้จะซื้อกระเป๋าแล้วอ่ะ
ดูครับเห็นไหมครับ นี่น้ำตาไหลนะครับที่น้ำตาไหลเนี่ยไม่ใช่อะไรนะครับน้อยไปน้อยไป <laughs> น้อยไป ฮะร้องไห้ทำไมอ่ะผมให้คุณแล้วคุณเอาไปใช้ให้เป็นประโยชน์ผมก็บอกกับ FC แล้วว่า YouTube ผมอะคนซับ 800,000 ถ้าไม่มีคุณก็ไม่ได้นะเผลอๆค่ายอดวิวคุณนะเยอะกว่านี้นะเนี่ยเดี๋ยวคลิปนี้คนดู
ไม่รู้สึกผิดเดี๋ยวรู้
2 ล้านแล้วดีใจหรือเปล่าครับคุณเดียครับ
มันก็ดีใจค่ะขอบคุณมากนะคะ แต่ว่า
โชว์ดิโชว์ดิ
อ่ะเฮ้
งั้นเธอก็เลี้ยงไอ้นี่ดิซูชิดิ
ได้
เพราะว่าได้ตังค์ตั้ง100,000แล้ว
เดี๋ยวเลี้ยง เฮ้ยอย่าไปบอกเขาดิเดี๋ยวเขาก็มาว่าได้อีกอ่ะ
ว่ามันแล้วไม่ต้องมาว่าเดียนะผมให้เองแล้วไม่ต้องมาบอกกูแม่แม่อีกนะแม่ก็ให้ใช่วันนี้จัดโมกเตะแต่โมกเตะเดี๋ยวนี้ไม่ฉันไม่ได้ ทะลึ่งเลยนะ
หรอ
ไม่มีโดนตัวแล้ว
หรอเลิกดูแล้วไม่รู้แล้ว
ไม่มีแล้วยังมีว่ายังมีคนฟ้องกันมาเดี๋ยวนี้
ไม่แต่มีคนฟ้องว่าแบบเจอที่ผับต่างหากคนละเรื่องกัน
ใครฟ้องอีก
เฮ้
ไม่ได้ไปนานแล้วผับ
อ๋อเลโอแต่โทษเลโออีกเลโอก็โทษนิกกี้อีกจะบอกคนอื่นที่ดู YouTube นะคะบอกให้นิกกี้เลิกใช้มุกนี้ได้แล้วค่ะเพราะเลโอกับนิกกี้หน้าไม่เหมือนกัน
นิกกี้จะน่ารักกว่านะครับ
นี่ ปีนี้ 2020 แล้วเขาแยกกันออกทุกคนแล้วค่ะว่าคนไหนนิกกี้คนไหนเลโอ
นิกกี้จะน่ารักกว่านิกกี้จะน่ารักกว่า นิกกี้จะน่ารักกว่า
มีเฉพาะคนโง่เท่านั้นเลยที่ไม่รู้ว่าคนไหนนิกกี้คนไหนเลโอ
นิกกี้น่ารักกว่าเลโอจะนิ่งๆนิกกี้จะแบบน่ารักร่าเริงโอเคงั้นเดี๋ยวเราถึงแล้วนะครับร้านชื่อร้านอะไรน้องเดีย
ซูชิอิชิสึค่ะ
โอเคครับแล้วเดี๋ยวเราไปกินซูชิกันนะครับบัฟรออยู่ข้างในนะครับ
โอเค โอเคค่ะ
กดปิดก่อนปึ๊บไปไหนก็กล้องเลย
หอยจี้รี่นะคะรู้จักปะ
อะไรนะ
หอยจี้รี่หอยจี้รี่มีขาเดียวรู้จักปะมันเป็นเพลงรับน้องอ่ะ
หอยจี้รี่คืออะไร
หอยจี้ไม่รู้จักหรอก็เวลารับน้องไงของจุฬาจะเป็นนี้หอยจี้รี่หอยจี้รี่มีขาเดียวสองขาก็ยิ่งเสียวสองขาก็ยิ่งหอยขาเดียวหอยจี้รี่
ชิมดิชิมดิ
เราเล่นมันคือหอยตลับ
ชิมดิ
รสชาติเหมือนน้ำต้มหอย ซึ่งมันคือน้ำต้มหอยแต่มันอร่อย
เขาบอกว่าต้องกินน้ำซุปก่อนแล้วก็เดี๋ยวค่อยกินตัวหอย
กินหอยอ่ะ
ลอง
หอมหอย หอมหอย
ร้อนๆชื่นใจฝาก ไม่มีอะไร
เล่นมุกอะไรกัน
เปล่าครับผมไม่ได้เล่นมุกเลยครับ
เดี๋ยวไปตามดูในรายการ เมื่อกี้ไม่รู้ว่าจะตามดู
สั่งเลย อร่อยมากภูมิใจมากเดียเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเขาจะเลี้ยงบัฟนะครับ
ภูมิใจไหมคะ เลี้ยงทั้งหมดเลย3 คน
เลี้ยง omakase
เลี้ยงรถดีเด็ดฝั่งตรงข้าม
ปลาอินทรีญี่ปุ่น
ต้องเป่าได้วยเหรอ
โทษนะครับอันนี้เราจะกินกับวาซาบิได้เลย ชัดชัด แผ่นก็ตก ต้องใช้ AJ
ก็แผ่นมันเป็นรอย
นี่มาดูนะครับมากินซูชินะครับผมนี่ดื่มแบบน้ำอัดลมนะครับดูคุณเรียนครับ แอลกอฮอล์
แล้วโค้กนี่ผสมอะไรปะ
อันนี้ไม่ครับน้ำอัดลมครับเป็นมะนาวครับ
เพราะว่าเมื่อคืนน่ะกินวิสกี้ผสมโค้กแล้วแบบนี้เสียงก็เลยแหบวันนี้ก็เลยเอาโค้กธรรมดา
อ๋อ
วิสกี้เพียวจ้า
เดียวใช้ได้เลยอ่ะ
เดี๋ยวเมาแล้วเมาแล้วเดี๋ยวกูให้พี่โทรไปส่งแล้วถ้าเมา
ซากุระ
ทำไมอ่ะ
โอ้ไม่ได้เมาแล้วก็คีย์บอร์ดเมาแล้วก็คีย์บอร์ด
กินต่อ
แต่ตอนนี้เดี๋ยวเดินออกไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อรอได้ปะล่ะให้กลับมาโอเค
พูดเก่งมาก
อ้าวก็ใช้มาตั้งมาทำงานให้มาพูดอย่างนี้นั่งนิ่งๆแล้วนะไม่ให้พูดอ่ะ
ถ้าไม่ได้ถึงล้านวิวเลยไม่ต้องมาออกแล้วนะยูทูบ
เออขอให้ไม่ถึงเพราะว่าไม่อยากมาออกแล้วเอาจริง
น้อยใจนะครับน้อยใจน้อยใจโอเค
เบื่อคนด่า แล้วลองไปกินดิ
ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวทำงาน
ไม่ให้บักกิน
ดูดิเดี๋ยวผมไปทำงานนะถ้าให้ผมกินแอลกอฮอล์
จะได้มีข้ออ้างไงเวลาไปแตะสาวจะได้บอกว่าโอ๊ยผมเมานี่
แมวไม่ชอบแตะตัว ช
ทีได้แตะไม่แตะทีไม่ให้แตะแตะอะไร
อบโดนรักแร้ เป็นประจำเวลามากิน omakase ชอบลง story เยอะๆจากปลา อร่อยอร่อย อร่อยมาก มึงไม่ชอบปลาไหมเนี่ยเดี๋ยวกูกินให้ เดี๋ยวลอง
เนี่ยลองก่อนเลยยังไม่เห็นเลย
จิ้มชน
ชนก็ต้องใช้แก้วชนสิจ๊ะ ถ้าปลายเปล่าๆจะรู้สึกถึงรสเนื้อหวานนิดๆแต่พอบีบมะนาวลงไปจะทำให้รสเค็มชัดขึ้นเป็นไงทฤษฎีนั้นแบบ
สาระสาระสาระ
ตอนนิกกี้ไม่มีสาระ
สาระ
FC ชอบบอกว่าเดียออกรายการกับนิกกี้ดูสาระกับไม่มีสาระผสมกัน
ครับ พอแล้วขยันเหลือเกินมึงอะ Birthday to you แบ่งให้ทุกคนในร้านเป็นไงผมเลือกเองครับเค้กมะยงชิดครับ
ตังค์คนละร้อยนะ
ไปคุยกับร้านนี้เลยทองย้อยคาเฟ่ร้านทองย้อยก็
จะมีอะ
น่ารักมากตอนแรกเขาจะให้ฟรีด้วยซ้ำเขาบอกว่าขอให้วันเกิดคุณเดียผมก็เลยบอกว่าไม่ได้ขออุดหนุนเขาก็เลยลดราคาเป็นราคาทุนให้เลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะเพราะว่า
พี่พนักงานด้วย ขอบคุณผมนี่ผมซื้อ
ไม่ใช่ก็ใช่ไงก็ขอบคุณไง
ก็วันเกิดปีนี้นะครับขอให้คุณเดียมีความสุขมากๆอย่าเครียดเยอะบ่นน้อยๆเพราะว่าเขาเป็นคนเครียดกับทุกอย่างในชีวิตอะไรที่แบบว่าเล็กน้อยเขาก็จะเครียดก็อยากให้เขาปล่อยวางบ้างวันนี้มีสาระความรู้มาบอกนะครับในการดูมะยงนะครับว่ามะยงชิดเนี่ยเป็นยังไงนะครับ นี่คือมะยงชิด ส่วนนี้ มะยงหาด
อืม
สวัสดีครับ
อันนี้เขาไม่เรียกว่ามะยงดมเหรอ
แค่นี้
ฉีกอีกแล้วฉีกอีกฉีกอีกเอาถ้าเกิด FC อยากจะมากินร้านนี้วันนี้เขาใจดีมากๆนะครับทั้งเค้กทองย้อยก็ใจดีนะครับรวมไปถึง omakase ซูชิในวันนี้กับบัฟเนี่ยเขาลดได้ 50% เลยนะแล้วก็กับนิกกี้กับเดียเนี่ยเขาให้ฟรีเลยฝากหน่อยถ้าเกิดอยากมากินราคาไม่แพงวันนี้สักประมาณ15คำ16คำคนละ 5,000 ถ้ามาจ่ายตังค์ก็ประมาณ 5,500 บาท ต่อคนเชื่อไหม
ซูชิอิชิสึค่ะอยู่ตรงถนนเพชรบุรีนะคะแถวแถวตึกอีเตัลไทยค่ะลอง search ดูนะ
คลิปนี้นะครับขอไลค์สัก 30,000 ไลค์นะครับ 2,000 คอมเมนต์นะแล้วก็ฝากกด sub ไปเยอะนะครับเพราะว่าปีนี้อยากได้1 ล้าน subscribe นะครับ
ใคร sub แล้วก็ถ้าว่างก็เข้าไป sub ช่องเดียวก็ได้ค่ะ
ฝากเธอฝากช่องเธอดิ
ช่องเดียวจริงๆเนี่ยไม่ได้เอามาเพื่อมาคู่แข่งนิกกี้หรืออะไรนะคะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แล้วแต่ว่าเอามาเพราะว่ามีแบบบางทีมีไลฟ์สไตล์หรือว่าไปไหนมาไหนของตัวเองหรือเป็นการงานอาชีพที่คนสนใจก็เลยจะเอามาออกทางช่องเดียวก็ทำเล่นๆขำๆนะคะ ฝากด้วย
แล้วก็ดีใจนะครับวันนี้ทุกคนในร้านได้กินเค้กวันเกิดเดียหมดเลยอร่อยโคตรอร่อยลองกินดิ
น่าจะมีเฉพาะหน้านี้ด้วย
โคตรอร่อยปิดแล้วนะครับแค่นี้นะครับshareโลมานะครับนี่เป็น EP พิเศษนะครับเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณเดียนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนอยากให้คุณเดียมาขึ้นครับขอยอดวิวสัก1 ล้านนะครับผมอยากได้ค่ายอดวิวคืนจากค่าของขวัญ
ไม่ได้คืนเดี๋ยวคืนเองคืนค่าของขวัญ
น้อยๆน้อย
บ๊ายบาย